ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลง
แต่หนอนเป็นลูกแม่นะ แม่เคยเห็นหนอนเป็นลูกบ้างไหม หนอนไม่อยากขายตัวเหมือนแม่ แม่เลิกคิดจะให้หนอนไปเป็นเมียเสียสักทีเถอะ
แต่แกไม่เคยทำให้ฉันสมหวังเลย ฉันให้แกไปเป็นดารา เป็นนักร้อง จะได้มีเงินมาหาเลี้ยงพวกเรา แกก็ทำไม่ได้ ในที่สุด ฉันก็ต้องขายตัว เอาเงินมาเลี้ยงแกจนโต ให้แกมายืนเถียงฉันฉอดฉอดแบบนี้ไง แค่แกไปกับเขาตรงนี้ มันก็ปลดหนี้แม่ได้แล้ว
แม่เป็นหนี้เสียเท่าไหร่ หนอนจะหามาใช้เขาให้หมด จะเท่าไหร่หนอนก็จะหามาให้ได้ แล้วหนอนก็จะมาไถ่ชีวิตของหนอนคืน
นี่ค่ะเสีย
หนอนเอาเงินเก็บทั้งหมดของหนอนมาให้แม่ หนอนไม่รู้ว่าแม่เป็นหนี้เสียเท่าไหร่ แต่หนอนจะใช้หนี้แทนแม่ให้หมด แล้วหนอนก็จะไม่ยอมเป็นเมียเสียเด็ดขาด ได้ยินที่ฉันพูดแล้วนะ แล้วก็เข้าใจตามนั้นด้วย ฉันขอโทษที่มาขัดจังหวะของคุณกับแม่ เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกก่อนก็ได้ แม่ฉันจะได้บริการคุณได้เต็มที่
หนอน เออเสียเสียค่ะ ขอขอขอโทษแทนหนอนด้วยนะคะแหมนางหนอนมาทำให้เสียเสียอารมณ์หมดเลยอ่ะแต่เสียไม่ต้องกังวลนะคะฉันจะทำให้หนอนเป็นเมียเสียให้ได้
ไม่ต้องรีบร้อน ใจเย็น แต่เอาจริง ลูกสาวเธอ ทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นดีเหมือนกัน
อุ๊ย งั้นเหรอคะ <laughs> ตื่นเต้นเหรอคะ
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ไอ้ผู้หญิงปากดีแบบเนี้ย จะไปได้สักกี่น้ำ
โอ้ยนั่นนะสิคะนางหนอนน่ะมันดีแต่ปากเอาเข้าจริงๆอ่ะมันก็ต้องสมสารกับมหาเสียแหละค่ะดื่มดีกว่านะคะ เสียอารมณ์เปล่าๆ <laughs> นะคะเสียค่ะ อืม อืม <laughs> ดื่มค่ะเสียดื่มค่ะดื่มค่ะดื่ม
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible to reach the number you've dialed at this
พี่หนอน ผมคิดถึงพี่ เรากลับมาเจอกันอีกได้ไหม
ผ่านไปหลายเดือน หนอนรับงานมากขึ้น มีรายได้มากกว่าเดิม มีเงินให้แม่ เพื่อที่แม่จะได้ไม่ต้องบังคับให้หนอนทำอะไรที่ไม่อยากทำ พี่อ้อยพี่ฉอดคะ เหมือนหลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะ เหมือนหนอนได้ก้าวออกจากวังวนชีวิตเดิมๆ
ค่ะพี่ ตอนนี้หนอนอยู่ที่ห้างแล้วค่ะกำลังจะรีบเดินไปที่บูธเครื่องออกกำลังกายนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรีบไปเลยนะคะ
เดี๋ยวสิจะรีบไปไหน
แต่จริงๆแล้ว หนอนก็ไม่เคยหนีมันพ้นเลยค่ะ
พวกผู้หญิงนี่ก็แปลกเนาะ รู้ว่าผู้ชายก็ชอบมองอะไรก็ใส่มาให้เขามอง เพราะเขาอยากได้ ก็ทำเป็นเล่นตัวซะอย่างนั้น
ฉันรู้กาลเทศะว่าต้องแต่งตัวแบบไหนมาทำงาน จะมีก็แต่พวกผู้ชายที่สักแต่ว่ามีเงิน แต่ไม่รู้จักกาลเทศะเท่านั้น ถึงได้คิดทุเรศทุเรศแบบ
นี่หยุดนะอย่าปากดีไปหน่อยเลย ฉันรู้นะว่าผู้หญิงอย่างเธอ มันก็ต้องการเงินของผู้ชายอย่างฉันนี่แหละ แต่ที่ทำเป็นเล่นตัวนี่ไม่ใช่อะไรหรอก หวังจะอัพค่าตัวใช่ไหมล่ะ ฉันมีจ่ายไม่อั้นนะ
ฉันบอกให้ปล่อยไงล่ะ ปล่อย
อะไร
ฉันบอกให้ปล่อย โอ๊ย
ไปไหนแล้วหยุดก่อน
โอ๊ยไงล่ะ
นี่มึงเป็นใครอ่ะ แล้วมึงเสือกอะไรด้วย ยี่ ไงไงกับกูวะ
หยุดครับหยุดครับ ครับครับอย่ามีเรื่องกันครับ
นี่แฟนกู และอย่าให้กูเห็นว่ามึงมายุ่งกับเขาอีก
น้ำหน้าอย่างมึงนี่นะเป็นแฟน ช่วย ผู้ชายกระจอกกระจอกอย่างมึงเนี่ยเหรอ ก็ให้มันรู้ไปสิวะ ว่ามันน่ะจะเอาเด็กกระจอกกระจอกห่วยห่วยแบบมึง
หยุดครับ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 มีเรื่องกันครับ
เสียค่ะ ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่อยๆคุยกันค่ะ ว้ายเสียเจ็บไหมคะ
อะไร
ไปโรงพยาบาลกันก่อนดีกว่า
มายุ่ง
เสียค่ะรอด้วย
ขอโทษนะคะ
ครับผมอย่ามีเรื่องกันในนี้นะครับ
ขอโทษค่ะ
ครับผม
ขอโทษค่ะ
พี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
เสี่ยคนนี้แหละ ที่แม่พี่พยายามจะจับส่งพี่ไปเป็นเมียเขา
นี่ แม่พี่ยังไม่ล้มเลิกความคิดนี้เหรอ
เปล่าหรอก แม่ไม่ได้พูดถึงเสี่ยแล้วแหละ วันนี้พี่แค่บังเอิญเจอเขาอะ มากับผู้หญิงอีกคนแท้ๆยังจะมายุ่งกับพี่อีก
พี่คิดว่า เสี่ยพวกนี้จะคบผู้หญิงแค่คนเดียวเหรอ พี่ต้องระวังตัวหน่อยนะ ผมไม่ได้บังเอิญมาเจอพี่แบบนี้อยู่บ่อยๆนอกจากว่า ผมกับพี่จะเป็นแฟนกันจริงๆอะ ถ้าเป็นแบบนั้นผมมาเฝ้าพี่ได้ทุกวันเลยนะ พี่หนอน ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะ นี่ผมก็ขึ้นปีหนึ่งแล้วด้วย ผมจริงจังกับพี่นะ พี่ก็เห็นว่าผมโทรหาพี่ตลอด แต่พี่เองที่ไม่ยอมรับสายผมอะ ผมยังชอบพี่เหมือนเดิม พี่เป็นแฟนกับผมนะ นะพี่หนอน
เกมก็เคยเห็นแล้วนี่ ว่าแม่พี่เขาเป็นคนยังไง
พี่ยังต้องฟังแม่พี่อยู่อีกเหรอ ถ้าแค่ผมชอบพี่พี่ชอบผมคนอื่นมันก็ไม่เห็นเกี่ยวนี่
แต่คนอื่นที่เกมพูดถึงอ่ะ เขาเป็นแม่พี่นะเกม เราอย่ามาทะเลาะกันเรื่องนี้เลยนะ เราเป็นพี่น้องกันเถอะ พี่ไม่อยากมีปัญหา
หรือพี่ไม่อยากแก้ปัญหากันแน่ พี่หนอน พี่ก็แค่ไม่ต้องสนใจสิ่งที่แม่พี่พูด แล้วก็หนีออกมาคบกับผมแค่นั้นเอง
มันไม่ใช่แค่นั้นไงเกม พี่เคยบอกเกมไปแล้ว ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่เกมพูด เพราะเขาเป็นแม่พี่ไงเกม เขาเป็นแม่พี่เกมเข้าใจไหมว่าเขาเป็นแม่พี่
โอ๊ย
พี่ฝน ถ้าพี่ฝนเป็นแม่หนอนนะ แล้วหนอนบอกพี่ฝนว่า หนอนเขาออกจากบ้านไปมีชีวิตของหนอนเอง พี่ฝนจะว่ายังไงคะ
ถ้าพี่เป็นแม่หนอน พี่ก็คงไม่ให้ไป หนอน อย่าทิ้งแม่เขาไปเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวมันอันตราย
หนอนก็ไม่กล้าไปหรอกค่ะ ถ้าหนอนหนีเขาไปหนอนก็คงรู้สึกผิด
แต่หนอนอยู่กับเขาหนอนก็อึดอัดอ่ะ เหมือนหนอนไม่ได้มีชีวิตเป็นของตัวเองสักทีอ่ะ
หนอนไม่กล้าคุยกับใคร ไม่กล้าคบใคร เพราะว่าหนอนก็ยังกลัวเขาอยู่อ่ะ หนอนจะทำยังไงดีอะพี่ฝน
เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวพี่ไปคุยกับแม่หนอนให้ ก่อนที่พี่จะไป
พี่ฝนจะไปไหนคะ
ที่วันนี้พี่มาหาแม่หนอนเนี่ยนะ พี่จะมาบอกว่า พี่จะไปอยู่ต่างประเทศกับสามีฝรั่งพี่แล้วล่ะ เขาส่งเงินแล้วก็ส่งตั๋วมาให้พี่แล้ว
แล้ว ต่อไปหนอนจะคุยกับใคร หนอนจะบ่นให้ใครฟังล่ะพี่ฝน
หนอนหนอนโตแล้วนะหืม หนอนจะมาคอยบ่นกับพี่ตลอดเวลาไม่ได้หรอก พี่อยากเห็นหนอนเติบโต เข้มแข็ง แล้วก็ดูแลตัวเองได้ ส่วนเรื่องของแม่หนอนเนี่ย วันหนึ่งที่หนอนยืนได้ด้วยตัวเองแล้ว พี่เชื่อว่าหนอนจะเจอคำตอบที่เป็นทางออกของทุกปัญหาที่หนอนกำลังเจออยู่ พี่เอาใจช่วย
หนอนคงคิดถึงพี่ฝนแย่เลยอะ พี่ฝนคะ หนอนขอกอดพี่ฝนหน่อยได้ไหมคะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า